มีคนดีก็ยังอยู่ในสังคมนะฮะกรณีคุณเจรพัฒน์เวชกามาครับอายุ 26 ปีครับเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะฮะที่ตั้งอยู่ในตลาดแม่ยุพินนะครับที่ตำบลหมูม่นนะครับหมูม่นขออภัยครับหมูม่นอำเภอเมืองอุดรธานีฮะนำลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่1นะฮะ
อืม
งวด 16 มีนาคมงวดที่ผ่านมานี่เอง1ใบนะฮะก็ถ้าได้รับเงินก็6 ล้านบาทฮะ มีคนเก็บ ได้ก่อนหวยออกมาให้กับคุณเจรพัฒน์เองฮะคุณเจรพัฒน์เอาไปมอบให้กับตำรวจที่สภ.ย่อยนาข่าที่เมืองอุดรธานีลงประจำวันไว้เพื่อหาเจ้าของฮะเรื่องนี้ครับพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลผู้การจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เดินทางมาตรวจสอบมาสอบถามคุณเจรพัฒน์ว่าเรื่องราวเป็นยังไงมาดูกล้องวงจรปิด
อืม ใช่ อืม
คุณเจรพัฒน์ก็เล่าให้ฟังพร้อมกับให้ดูกล้องไปด้วย
อืม
บอกว่า15 มีนาคมก่อนหวยออก1วันตอนเย็นๆมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะสวมเสื้อยืดปกติเนี่ยนะอายุสัก40
ครับ
ปีมากับลูกสาว10 ขวบสวมหน้ากากอนามัยในกล้องมันเลยเห็นหน้าไม่ชัดนะฮะ
อืม
เดินถือลอตเตอรี่ใบนั้นอะมาให้กับพนักงานในร้านบอกว่าเก็บได้ข้างตู้ ATM หน้าร้าน
อืม
ไม่รู้ของใครไปหาเจ้าของให้หน่อยแต่นั่นคือยังไม่รู้
อืม ครับ
ว่าถูกหวยนะก็เก็บให้ฮะ
ใช่
พอเก็บได้เสร็จปุ๊บนะครับวันรุ่งขึ้นหวยออกปรากฏว่าลอตเตอรี่ใบนั้นถูกรางวัลที่1ฮะคุณเจรพัฒน์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะอยากได้ลอตเตอรี่ใบนี้เป็นเจ้าของฮะ
อืม
รีบเอาไปให้ตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของที่แท้จริงต่อไปฮะโอ้โหเรื่องนี้ก็เลยตำรวจก็เลยกล่าวชื่นชมนะฮะการกระทำของคุณเจรพัฒน์นะครับนี่ฮะรวมถึงสองแม่ลูกคนนั้นด้วย
อืม เอ๊ะตามกฎหมายเนี่ยคือนี่สองแม่ลูกเนี่ยเก็บได้ยังไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งถูกไหม
ใช่
ก็เอามาให้ผู้จัดการเซเว่นพอหวยออกผู้จัดการไม่รู้ก็ไปให้ตำรวจ
ครับ
ถ้าสมมุติเราตามตัวเจ้าของซึ่งเรียกว่าคนบุญมีแต่กำบังเนี่ยไม่ได้ มันจะตกเป็นของคนเก็บได้ไหม
อันนี้ก็ยังผมยังไม่ได้เตรียมมานะ
ไม่เพราะว่าในนี้ไม่ใช่ในนี้เขาบอกในนี้ให้ตามหาคนที่เก็บได้ก่อนแล้วก็ตามหาเจ้าของด้วยผมเข้าใจว่าสมมุติเราเก็บได้เราเก็บได้แล้วไม่มีเจ้าของมามันน่าจะเป็นสิทธิ์ของเรา
แล้วมันจะพิสูจน์ยังไงว่าคนที่มาแจ้งว่าเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าของตัวจริง
อืม
สมมุติว่าโอ้อย่างนี้มันไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรแล้วคุณเก่งก็อยากได้ผมก็เลว
เออว่ะ
อืม
พี่แซก็อยากได้แล้วจะพิสูจน์ยังไง
อืม
ใช่ไหม
อย่างแรกที่ง่ายๆที่สุดนะเอาง่ายๆเลย ตรวจลายนิ้วมือก็ได้
เป็นไปได้
ลายนิ้วมือสมมุติว่ามีของคุณป้าที่เก็บได้
มันควรจะมีลายนิ้วมือของที่คนมาแจ้งสักอันหนึ่งอ่ะเพราะว่าเวลาซื้อมันต้องจับถูกไหมคุณเก่ง
อ่า ถูกต้องมันอาจจะมีของแม่ค้าของคนซื้อของแล้วก็ของคนจับแล้วก็ของอะไรของผู้จัดการเซเว่น
และอีกอันหนึ่ง
ของพนักงานของเด็กที่จับอะไรเนี่ยมีแค่นั้น
ครับและอันหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิดไง
ใช่เขาบอกเขาจะไปไล่กล้องวงจรปิดอยู่
มันจะต้องพอเห็นได้ว่าใครมาทำหล่นเป็นลูกค้าแถวๆนั้นแหละ
อันนี้เขาให้ผู้กำกับสภ.เมืองที่อุดรเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมไปสืบมาที่เป็นของใคร
ครับ